ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย นะครับผมขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาอภิปราย ในมาตราที่หกของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ ซึ่งเป็นงบประมาณรายจ่ายงบกลางครับ ผมเนี่ยแปรยติปรับลดไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นเงินประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทเศษ นะครับ ครั้งแรกที่เห็นตัวเลขก็ตกใจพอสมควรเพราะว่าเป็นงบกลางครั้งแรกเลยมั้งครับที่มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับนานๆทีจะได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แต่เมื่อไปดูรายละเอียดเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เข้าใจนะครับ อีกส่วนหนึ่ง ก็ยังรู้สึกแปลกใจว่าภารกิจที่เพื่อนสมาชิกมอบให้กับกรรมาธิการงบประมาณชุดนี้เนี่ยไปดำเนินการเนี่ยกลับมาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เพราะในวาระหนึ่งขั้นรับหลักการเนี่ยนะครับมีการพูดคุยกันมากในเรื่องงบกลางโดยเฉพาะในส่วนของเงินสำรองจ่ายในกรณีฉุกเฉินและจำเป็น เขาบอกเงินตัวนี้มากไปไหมนะครับเตรียมไว้สำรองจ่ายเนี่ยหลายครั้งหลายหนที่เราเห็นรัฐบาลชุดปัจจุบันนำเงินก้อนนี้ไปใช้เนี่ย ก็หลายครั้งไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ทุกคนเกิดความคลางแคลงใจหลายคนครับ ก็ฝากกรรมาธิการที่เป็นเพื่อนสมาชิกกับหลายๆท่านที่เข้าไปเนี่ยนะครับไปดำเนินการเพื่อตรวจสอบติดตาม และขอให้ปรับลดกลับมานะครับ กลับมาปรากฏว่ามีบรรทัดใหม่ครับก็เติมหัวข้อใหม่เป็นค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโคโรนาไวรัส หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษ นะครับ จริงๆแล้วเนื้อของสองบรรทัดเนี่ยนะครับในส่วนของงบสำรองจ่ายเพื่อฉุกเฉินและจำเป็นกับในส่วนของงบโคโรนาเนี่ยนะครับ เนื้อไม่ค่อยมีความแตกต่างกัน แต่ผมมองว่าอันนี้เป็นข้อดีนะครับมันเหมือนกับเป็นมิติใหม่เป็นพัฒนาการของการทำงบประมาณ เพราะอะไรครับ เราดึงเอาส่วนหนึ่งของงบ เพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นเนี่ยออกมาแล้วกำหนดให้ชัดเจน ว่าเงินก้อนนี้ให้ดำเนินการอย่างไรนั่นก็คือเอาไปใช้กับกับปัญหาวิกฤต โรคระบาดที่มันเกิดขึ้น อันนี้ผมเห็นชอบครับผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วผมยังจะอยากจะฝากไปยังสำนักงบประมาณรวมถึงเพื่อนกรรมาธิการในอนาคตเนี่ย ในอนาคตข้างหน้าเราทำอย่างนี้ก็ดีครับจะได้หมดข้อครหาในส่วนงบกลางไปสักทีว่าพอผู้บริหารที่ไม่มีประสิทธิภาพผู้บริหารที่ไว้วางใจไม่ได้เราต้องมาสงสัยว่างบกลางเนี่ยสุดท้ายมันจะไปไหนก็เขียนมันแบ่งบรรทัดมันสิครับว่าหนึ่ง ส่วนแรกเอาไปทำเรื่องวิกฤตไวรัสส่วนที่สองเอาไปทำเรื่องภัยแล้งส่วนที่สามเอาไปทำเรื่องน้ำท่วมส่วนที่สี่เอาไปช่วยเหลืออื่นๆให้มันชัดเจนไปเลยว่าสัดส่วนแต่ละงบประมาณในส่วนที่จะต้องไปช่วยเหลือประชาชนในกรณีฉุกเฉินเนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้างอันนี้อาจจะเป็นการดีนะครับจะลดข้อครหาในส่วนของงบกลางในอนาคต แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือผมเนี่ยเสนอคำแปรยติปรับลดไว้ครับ แล้วผมก็สงสัยว่าเพื่อนกรรมาธิการเนี่ยไม่ได้ฟังสมาชิกในห้องนี้ในการอภิปรายในวาระหนึ่งเลย วันนี้งบประมาณในส่วนที่เป็นงบสำรองจ่ายเพื่อการฉุกเฉินและจำเป็นไม่มีการปรับลดมา ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือมีการเพิ่มงบประมาณในส่วนใหม่นะครับก็คือที่บอกว่าเอาไปทำโคโรนาไวรัสเนี่ยอีก หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษเนี่ย ท่านไปบวกเพิ่มให้ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษแน่นอนว่าเป็นคนละ คนละรายการกัน แต่อย่างไรก็ตามถ้ามองในภาพรวมมันคือตะกร้าเดียวกันนะครับมันก็ยังเป็นคงเป็นงบกลางอยู่นั่นเอง ถ้าท่านจะเพิ่มหมื่นหกท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านจะเพิ่มหมื่นหกทำไมท่านไม่ไปตัดรายการที่สิบครับสิบเอ็ดครับรายการงบสำรองจ่ายเพื่อการฉุกเฉินและจำเป็นตัดลงไปสักหมื่นหมื่นหกก็ได้หรือตัดมากกว่านั้นผมก็ไม่ว่า ในอนาคตเนี่ยนะครับแปลว่าถ้าเกิดว่าเราเราเห็นวิธีแนวทางปฏิบัติเช่นนี้แล้ว ผมยังไม่แปลกใจเลยถ้าปีหน้างบประมาณเข้าสู่สภาผู้แทนแล้วสำนักงบประมาณจะตีมึนแล้วก็ เพิ่มเติมงบกลางจากสัดส่วนเมื่อก่อนจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยนะครับ จะเพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะเห็นบอกว่าอ้าวสภาผู้แทนราษฎรเราไปเพิ่มให้ไงในสัดส่วนของงบกลาง ผมจะไม่แปลกใจเลยเพราะว่านี่คือวิธีการทำงานซึ่ง ฝ่ายประจำมักจะใช้ แต่ผมต้องยืนยันไว้กับตรงนี้เลยนะครับว่า สัดส่วนของงบกลางเนี่ยมีเพียงแค่เท่าที่จำเป็นเท่านั้นก็เพียงพอ เพิ่มมาในส่วนของงบสำหรับโคโรนาไวรัสเป็นการเหมาะสม อันนี้เห็นด้วย แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของงบเพื่อสำรองจ่ายและการฉุกเฉินและจำเป็นเนี่ยผมยังสงวนความเห็นผมครับที่จะให้ปรับลดลงในส่วนของบรรทัดที่เป็นรายการที่สิบเอ็ดงบ เพื่อสำรองจ่ายเพื่อการฉุกเฉินและจำเป็นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมยังยืนยันครับ สองหมื่น กว่าล้านควรจะต้องปรับลดลง นะครับก็เป็น ฝากทั้ง ความเห็นแล้วก็ประเด็นคำถามไปยังเพื่อนสมาชิกที่เป็นกรรมาธิการครับขอบพระคุณครับ